แต่ของลูกก็เต็มแล้ว
ใครล่มเรือแม่จันว่า มันจอดนี่ซื้อมันก็จมแล้วมันไปนั่งมันไม่เห็นจม
เห็นหมอกไม่ใช่หมอกนะคะ
สุกซา
ไงเอาอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะพรุ่งนี้ที่สังคมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแบบรวมรอเพื่อนอยู่นะคะ นี่ของเยอะมากเลยทุกคนนี่ก็กำลังจะไปซื้อของกันนะคะ ไปกันเลย
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งยังไม่หมดนะคะ ยังไม่ครบทุกคน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
เป็นแบบโคเลโคเลสักหน่อย พอยัง
อยู่ก้อยผู้ใดเมื่อกี้กูเห็นเนอะ
นี่นะคะ ก็ได้ชิมฟรี
สาดไปไหนไหนสาดไปไหน
ผัดข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวมาจิ้มมะเนี่ย
เอิญมาจำเอิญมาจำของแทนที่คนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
บอกแต่สาววันที่โตดมันเราพาความหัวเพื่อนละผืนได้นี่
สบายแรงงานต่างดาว ตอนนี้เราก็กำลังจะไปตลาดอยู่ที่บ้านสาไคนะคะ ไปหาซื้อแนวกินไปกินที่ภูพรุ่งนี้นะคะ กลับบ้านกลับบ้านกันค่ะทุกคน กินข้าวเย็นกันนะคะ แล้วก็จะแยกย้ายกันไปนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ตื่นกันแล้วนะคะ ทุกคนเวลาประมาณ6 โมงกว่านะคะ โอ้ผมโคตรยุ่งเลย หน้าก็คือไม่ไหว หนาวไหม มีแค่ของอย่างเดียวนะคะก็คือเต็มรถละ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปรับเพื่อนกันนะคะ ของโคตรเยอะเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันจะพอไหมแต่เรามาดูกัน ไปดูกัน เร็วๆ
แต่ของลูกก็เต็มแล้ว โอ้ แต่ของก็เต็มรถแล้ว
ก็ทำไปใบเดียวอยู่ดี
เอาอันนี้
สมาชิกอีกคนนึงนะคะ
พี่จาอูหายไกลกูเลี้ยวเรือนึงก็หายไกลกูเลี้ยว ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ปั๊มจุดพักรถนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงที่ไหน
อยู่สังคมก็คือ
เราใกล้ถึงที่พักหรือยังคะ
อีกนิดนึงค่ะ คุณคิมคะ
นิดนึงค่ะ อีกนิดนึงอ้วกแล้วค่ะ
อีกนิดนึง
<laughs>
แบบเผลอๆเนาะ
มีใครคลิปเหรอ
Say hi เพื่อนหน่อยเร็ว Hi Hi guys
Hey guys
เพล
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแดดไว้สองหน้ามันแบบไม่มีออร่า
คนหนองคายไม่ใช่หนองคาย
ไปเจอกันที่ที่พักเลยค่ะ กูแกอีกที่หายเลยไม่ตีกู
อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะคะชื่อว่าครัวไม้น้ำ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ที่พักของเราชื่ออะไรคะ
ครัวรัวไม้ครัวไม้น้ำครัวไม้น้ำ
ครัวริมน้ำ
ครัวไม้น้ำนะคะ
ก็กำลังรอให้เราก็รอคนเก่าออกนะคะแล้วเพื่อเราจะได้ลงไปแบบกางเต็นท์อะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรารอเวลาที่จะไปกางเต็นท์แล้วจะถ่ายใหม่อีกรอบนะคะ บ๊ายบาย
ไปกันเลย เราก็จะมากางเต็นท์อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะทุกคน สวยมากเลย
ส่วนโตนะ
ของกินตอนเที่ยงวันนี้คืออะไรบ้างคะ
ทอดไข่ทอดหมูค่ะ
เปิด
แท้
ถามว่าทำไมเหลือแค่นี้ วิวสวยมากเลยค่ะ
กระทอม
ยาผู้เชื่อคือไข่
ผู้เชื่อคือไข่ผู้เชื่อคือไข่
เขาไม่ได้สปอนนะคะห้ามพูดชื่อเครือข่ายเด้อ
เรากำลังจะลงไปกางเต็นท์ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนเรากำลังลงไปนะคะ
เรากำลังจะลงไปกางเต็นท์
สวยมากเลยค่ะทุกคน
ขอบใจนะ
ไม่ใช่จ้าวิวเนาะ
แล้วก็เดินลงไปที่เราจะกางเต็นท์นะคะ
หน้า ทำไมไม่ถ่ายกล้องหน้า
ว่าอะไรวะ
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของคนที่เขากาง
อ๋อลงไปกลางข้างล่างไม่ได้นะ
ใครล่มเรือแม่จันวาด มีเรือด้วยนะ
เอาแล้วทำไมไม่ถ่ายกล้องหน้า
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ เต็นท์ของเรามีทั้งหมด 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ มี 4 เต็นท์และอีกเต็นท์หนึ่งกำลังจะมานะคะ
ก็คือหลบใต้ต้น รออะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้
รอแดด
อ๋อ
นี่ไงเกม
รอแดดร่มนะคะ เราก็จะยืนอยู่ตรงนี้จนแดดร่มเลยค่ะ
ดูนะคะ 4 ตัวอยู่นั่น
กำลังกางเต็นท์กันนะคะทุกคน
ดึงดึงดึงทีละมุมกินไปดึงมุมนั้นนี่
ไม่ว่าง
มีประโยชน์
เป็นชุลมุนอันนั้นก็ถ่ายรูปกันนะคะ
เสร็จแล้วก็เล่นน้ำได้เลย
ตกปลาได้ไหมคะ
ตามสบาย
ว้าว เรื่องจิ๊บจิ๊บ จูกับบุญนา
ก็จะมาขนของลงรถกันนะคะ อันนี้แค่ของ 11 คนแบบเบาๆ ไม่ใช่สิ กี่คนนะ 12 13 14 คนนะคะ
แม่งหนกว่ะ
สู้ๆนะคะทุกคน
เอาค่ะทุกคนตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ออกมาจากที่พักแล้วค่ะที่พักของเราอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปน้ำตก
น้ำตก
น้ำตก น้ำตก น้ำตกธารทิพย์นะคะ
เราก็ไปดูกันนะคะว่าหน้าหนาวที่เป็นหน้าแล้งแบบนี้จะมีน้ำตกให้เราเล่นไหม
นั่นสิค่ะรอติดตามกัน
ไปเลย
ถึงแล้วนะคะ น้ำตกธารทิพย์
มีเพื่อนใหม่มานะคะ คนนี้ชื่อน็อต คนนี้ชื่อ
เบส
เบส
จำชื่อเพื่อนไม่ได้แล้ว
คาดว่ามันจะไม่มีน้ำตกให้เราดูเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง
คิมแต่เธอน่ารัก
กิมมีนโนนตมโนปะติมินตีโต
ตรวจอุณหภูมิ
34.5 ครับ
หลีกใช่
31.5 ครับ
เฮ้หน่อยเฮ้
เฮ้
เฮ้ยโย
เจล
มีน้ำไหมคะยังมีอยู่จ้าแต่ว่าจะเริ่มร้อนละแต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ
ไม่สวย สวยอยู่มันไม่สวย
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าข้างบนมีอะไร เราไปดูพร้อมกันเลยเด้อ ทางสวยมากแล้วก็ชันมากเลยนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรถ้าแม่งตกเดี๋ยวกู อยู่ข้างหลัง
<laughs> เออมันก็จะไม่ตกลงไปด้วยเหรอ
นี่สวยว่ะ
หมายถึงวิว
ไม่ถึงแป้งอ่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
นี่เรากำลังจะกลับจากการถ่ายรูปมา 2 ปีกว่านะคะ
ว่าลงไปไม่มีใครขา
คิมดูกล้องด้วยนะคะ คุณคิมคะคุณคิมดูกล้องดูทาง
ลงบันไดจนขาอ่อน
โอ้โห ทางลงก็ชันมาก ทางขึ้นก็ชันมากเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ
บ่ายโมง8 นาทีค่ะ
ตอนเรามาตอน 11 โมง แล้วเรากลับบ่ายนะคะทุกคน คนดูก็รู้ว่ามันนานมาก เย้ เย้
ตั้งแต่ใครชวนมันมาแล้ว เกลียดอะไรมันนักหนา
อ๋อกูรู้ละ
จะสร้างมงว่ะ
อ๋อ
เขามองเราทำไมวะ แตก
อันนี้คือเต็นท์เรานะคะ โอ้โห น่ารักกุ๊กปิ๊กมาก
ทำไมไม่ปิดเต็นท์
กำลังขึ้นเรือนะคะ สู้ๆนะว่างี้ สู้ๆนะอะไรนะ
สู้ๆนะ
มันจะไปเลยเหรอ
ไปแล้วก็ไม่กลับมา กลับหน้องค่ายพูดละ
เลยนะ กล่องเลือดที่จมคือมาไพ่เองเลยปะ
อ๋อเอาทำไมมึงก็เอาทำไม วางใจ แต่มันจอดอยู่ซื้อมันก็จมแล้วมันไปนั่งมันไม่เห็นจม
ศูนย์เอียง
ตอนนี้เวลา5 โมงแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้ว พระอาทิตย์ จริงจังโอ้ดีจัง เราจะได้จอดตรงพันขวด เฮ้ยทุกคนแบบว่า พื้นตรงนี้ก็คือแบบ รับรู้ถึงความเย็นนะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำเขียวมากเลย สวยมากเลยอ่ะสวยมากแล้ว ตรงนี้ก็คือพันขวดนะคะตรงนี้ คือไม่คิดว่าลุงจะพามาเลย ทุกคน อะไรที่ปาฏิหาริย์สุดๆพระอาทิตย์ตกด้วยโอ้โห โคตรดี สวยสุดๆไม่รู้จะสวยยังไงล่ะ แต่ก็จะมีแต่ท้องฟ้า
ตอนนี้นะคะเรามาถ่าย ที่อะไรนะคะ
ท่านโขดแสนไทย
ใช่สวยมากจริงๆดูดิคนมาถ่ายเต็มเลย
ข้างดาวกูจะหลุดเลย
สวยมาก เราก็ได้รูปกันนะคะ เรายังไม่ได้เลย สวยมากจริงๆแต่ว่าน้ำแรงมากสวยมากนึกว่าอยู่น้ำตกอ่ะ สวยมาก
เห็นหนูไหมคะเนี่ย
คุ้มเงินอยู่ คนละ88 บาทเองนะคะ รวมๆก็4คนก็350ก็คือว่าถูกมากแล้วก็แบบมาสวยแบบสวยจริงๆ
ตอนนี้เรากลับจากพันอะไรวะพันโขดแล้วนะคะ โอ้โหเล่นน้ำเลย เมื่อกี้ ลุงบอกให้เรายืนเราก็ยืนเลย
ยืนจังแต่ว่ากลัว
ยืนเลยยืน ยืน ว้าว วิวดีมากทุกคนคุ้มคุ้มสุดๆบอกเลย ถ้าสมมติมาสังคมเราต้องได้มาอะไรแบบนี้ จริงๆ เราโคตรมีความสุขกับทริปนี้เลย ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะ ถึงที่กันแล้วนะคะ ที่อยู่ตรงนู้นนู่นนู่นเพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลังนั่งกินเนื้อย่างอยู่ ยังไงเอาอยู่ด้วย มันโดดให้เราอยู่
เหมือนรอคอย
โคตรดีทุกคน
ก็ยังโทรตาม
จะเห็นว่ามันจะมีคนโบกมืออยู่ประมาณแถวๆนี้เดี๋ยวรออันนี้ก่อน นี่ค่ะ รอดู reaction นะ นั่งไงโบกมือแล้วโบกมือแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นไหมตรงนี้เออซูมซูมซูม โบกมือโบกมืออยู่ ไม่โทรตามแล้วไม่รับโทรศัพท์ นี่เรากำลังจะจอดแล้ว เย้
มึงยืนโชว์ดิ
บ้า มันหัวโค้งมันยืนไม่ได้มันบ้า โบกมือ
กลับมาแล้วนะคะ ไปนานมาก ทำอะไรอ่ะ
ทำที่นอนครับ
มี
นึกว่าปูเสือเล่นไพ่
ขอดูหน่อย เฮ้ย
เป็นไง
จับดิ อีอันนี้กับอีอย่างเนี้ย
คนมันหนาว
พอกัน
พอมีไผ่เต็ม
ไม่เต็มสักคน
ในเสาหวยด้วย เหนื่อยไหมเหนื่อยกับเพื่อนไหม
เหนื่อยกับมึงไง
เอาเหรอ อีไอ
นี่นะคนแรกนะ
อะไรว่าดูไม่ได้แปลว่าจะชอบถือมีด
ย่านบักทอมเนี่ยนะแทงสูเดิน
กูนี่นะแทงบักทอมน่ะ
ถ้าสูว่าให้กูดูกูสิแช่งสู
บ้ากู
ลอยแทงมึงก่อนแล้ว
เฮ้ย
เอาเบคอนมา
บาเข่งบาเข่ง เป็นระยะแทนละบัดนี้
แม่จังบาทดูคันแขวมันมาจะสอบแล้วบัดนี้นะ
เทใส่จาน
ใส่ใจได้ไหมครับ
โอ้ย
แม่กูบ่เว้น สักทีเหอะไอ้กูเก็บกดมานานแล้วกูไม่ควร กลัวไม่พลิกด้วยกู
นอนเหรอ
นอนเถอะ
ว่าหลับแล้วแหละ ยาวแหละ
เดี๋ยวขอกินเนื้อย่างเสร็จก่อนไม่
ไม่หนาวเลยเหรอ
แล้วค่อยมากินเหรอ
ไม่เห็นเหรอวะ
แม่ยิ่งดึกมายิ่งไม่หนาว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ครัวไม้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แป้งกินจุค่ะ ตอนนี้พี่แป้งก็ได้กิน <laughs> หมูกระทะแล้วค่ะ
เอา อร่อยค่ะ เราก็เฉยๆอ่ะเพราะเป็นบรรยากาศบ้านเกิดนะคะ คุณได้รู้สึกไงบ้างคะ
ชิวๆอะค่ะ แค่นี้เองบ้านเกิดอะ ดูหน้าเพื่อนค่ะ โอเคกับเรามากเลย
ตกลงทริปนี้ใครน็อกค่ะ
เบียร์พี่กูเดียว
ไอ้ เย็ดโต
สองคนนี้ปะ
เหยียบกูไปอ่ะ
พิงไฟ
นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคน อันนี้คือเราชอบมาก มันเป็นแบบบนหลังคารถนะทุกคน คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็แปรงฟันเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะเข้านอนกัน ทำอะไรอยู่คะ
รอไอนอนค่ะ
รอคนเดียวนะคะ เพื่อนกี่คนเนี่ย เพื่อนกี่คนไปตามเนี่ย ดูเพื่อน
ไป
เราก็จะนอนกันแล้วนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พ่อเอากระเป๋า
Morning นะ
Morning นะคะ เราก็วางแผนกันไว้ว่าจะตื่นตี 5นะคะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวนี้ ตั้งนาฬิกาไปขนาดนั้น
ก็เพื่อนไม่ตื่น
ตื่นค่ะ เร็ว ตื่นแล้วเป็นยังคือว่าตื่นตื่นแล้วนอนต่อเห็นยัง เร็วๆ มา มา ตื่น นี่ก็เป็นเวลาตี 5:30นะคะ นัดกันไว้ประมาณตี 5กว่าๆไม่มีใครตรงเวลาค่ะ
ทั้งตอนมาและตอนจะขึ้น ภูนะคะ
ทุกอย่างอะค่ะ
แต่ออกรถมาแต่เมื่อวานนี่แหละ คือ7 โมงไม่มีอยู่จริงค่ะ8 โมง
นะคะกำลังแต่งตัวกันค่ะ แล้วเราก็จะไป ขี่รถอีแต๊กไปขึ้นภูกันนะคะ
นี่นะคะคือรถหรูของเรานะคะ
อันนี้ก็จะเป็น รถอีแต๊กที่เราจะใช้ขึ้นภูนะคะ
ตอนนี้เวลา
ตี 5:47 นาที
เรากำลังจะขึ้นไปบนเขาอีสานภูทอกอีสานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะตอนขึ้นโอเคค่ะ
โอ้ยมันสวยมากถ่ายหน่อยนะถ่ายหน่อยนะส่งให้หน่อยนะ
อีด่าให้งามแห้ง
บอกให้ผมกันค่ะ
โอ้โคตรงามอ่ะ
โอ้ยสวยมาก
แล้วก็กำลัง เดินขึ้นมาโอ้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ไม่หนาวเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยค่ะ
นี่สวยมาก ผู้รอดชีวิต3คนนะคะ ขึ้นมาถึงก่อนเพื่อน
เก่งเราเก่ง
ก็คือถ่าย vlog นะคะ แต่ทำไมไม่ใช้กล้องหน้า
อยากแตกต้องแตกต่าง
อยากให้คนอื่นเห็นไงว่าหน้าเราเป็นยังไง
เดี๋ยวหันเอาผมออก
โกนหัวเลยเอาผมออกอะ
ท่านหูเบา
สวยอยู่ด้า
ๆสวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
เริ่มไม่สวยละไปหมด
แล้วก็กำลังเดินลงกันนะคะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นเลยสวยมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะดู สวยไหมคะ
น่าจะกลับ ไอ้ตอนนี้อยู่เกาหลีพูดภาษาเกาหลีหน่อยก็ปะจปะจ
มาดูหมอกก็ไม่เขาอยู่หมอกบัวไอ้ฉันเลื่อนดูเชีย漂亮，很好吗？
哦，很好，I like it.
ถ่ายไม่เอ่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยอีสานพิงไฟ
พิงไฟเวอร์ชันนี้ไอ้นี่
อุ้ยมีหมอลำด้วยว่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นรถอีแต๊กนะคะ จะลงจากภูนะคะ
ตอนนี้แดดประมาณ
เพื่อนข้างหลัง
30
แล้วก็หมดกรุ๊ปกันเลยนะคะ เราก็ลืมดูนะคะว่ามีคนแอบมองเราอยู่
หากินน้ำเสียงกูให้ทนสู้บ่อยากได้คนเต้นกิน
อยู่ท่ามกลางหมอกนะคะข้างหลังก็คือเยอะมากหมอกหมดเลยนะคะเป็นอะไร
ตกใจ
สวยมากเลยค่ะก็เย็นมากๆ
ก็แบบหมอกเต็มหัว
หมอกพักเข้าตรงมีหมอกไม้มากๆเลยลงจากรถอีแต๊กแล้วนะคะนั่นคือรถที่เรามานะคะ
ดูทุกคนมีควันด้วย
เป็นไงบ้างคะ
หนาวครับ
สวยไหมคะ
ไปกูดูอยู่นี่ก็ได้
คือมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Big Mountain กัน
มีควันออกปาก
เอาไม่มี
มันมี
มึงเห็นมองไม่ใช่มองนะคะ นี่สุบซ่า
สูบซาอันนี้ก็คือที่พักของเรานะคะ หมอกเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็มันสวยมากๆด้วย ตรงนี้ตามจริงเป็นน้ำโขงนะคะ แต่ว่าหมอกบางหมดเลย
วันนี้นะคะเรากำลังจะเก็บของ แม่กำลังทำอะไร
แม่กำลังเก็บของครับ
เก็บของครับ
เราจะไป พร้อมๆกัน
ว่าไม่ได้เก็บละครร้องไปทำไปอันนี้เต็นท์ นอตตี้ สีหวานเวลมากนะคะเต็นท์ทหารก็คือเต็นท์ผู้หญิงนะคะ
แง้มมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอและฉันความรักที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำในที่เราบอกรักกัน
ขึ้นดีกว่า
นั่งฝั่งนี้ดีกว่า
อุ้ยขอโทษแล้วกัน
โทษนะ
นี่หมอกหายไปแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็มีข้าวจี่นะคะ ทำกินเมื่อเช้านี้
ของใครเหรอแป้ง แม่พอมุมละ
อุ้ยจริงเหรอ
แม่เหยียบไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ครัวไม้น้ำนะคะ
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเที่ยวต่อแล้วก็จะกลับหนองคายกันนะคะ
แล้วก็เก็บเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวต่อ ยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะคุณหญิง
ร้อนค่ะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูอยากกลับบ้านรู้สึกว่าหนูคิดถึงบ้านค่ะ
แกให้กินได้เด้อ
ไม่สบายอีหลี นั่งอยู่
ให้คนที่พักเมื่อคืนนี้ออกนะคะ แล้วเราจะได้ อุ้ยมึงฟังกูกำลังอาร์ตวอลมึงเข้าใจกูบอล
โอเค
ตอนนี้คะเราอยู่กันที่เขาโขนใช่ไหม พันโขด <laughs> ขอโทษค่ะ ขออภัย
เล่นใหญ่
มีสัตว์บินมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หง รัดไม้อ่ะหน้าสาม มึงอ่ะหน้า
มันจีนต้นกวางเบียร์ พี่ตานี่พี่ตานี่ in Thailand
น่ารัก
อืม
ไปเลย ไม่อยากเอาเมีย